เดี๋ยว
นะครับ
ลองดู
ทีมเงินครับ
มีต้อง
ตามเต็มไหม
ไม่ถึงเลย ตอนนั้นผมแกะมัน
แคนใหม่ไหม
ไม่มัน
ฮะ
อันนี้แคนเก่า
อันเก่าครับ
ต้องไปแข่งตรงไอ้ ดาวน์โหลด
ทีมเงินครับ
เก็บได้น่าจะนี่
ไปดูบอล
เก็บดู ครับ
ระวังระเบิด
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะทำเอง
ทีม ระวังระเบิด
โอ้บนหมด
บนหมดครับบนหมดฟ้าบนหมด เบียงหนึ่งเบียงหนึ่ง
ตาย
แน่มาบนนี้แล้ว
เฮ้ยหลังพี่
บนหนึ่ง
สวย
กำลังจะเอาดูไม่ได้ บนหนึ่งอ่ะ
แก้ ช็อตนี้ support ทีมได้ดีมากครับ
บนไม่มี
มันแก้ใส่รหัส
ไม่บนนี้อ่ะ
แสงครับโทษครับแสง ถอยทีม
ตอนนี้เจ็บ หนึ่งบอ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เคลียร์เคลียร์เองเคลียร์เอง
บอ เจ็บมาก
เรื่องของตัวเมื่อกี้
บนไม่มี
โมงหมดครับโมงหมดโมงหมดโมงหมด
มอง โอ้ยแม่งเอ้ย
โทษโทษโทษ
บนไม่มี
มองมีหนึ่งครับ
เอ้ยไม่โดน
บนน้ำหนึ่งแล้ว
อ๋อ ไม่ใช่อันนี้อยู่ฐาน
โอ้ขึ้นมาแล้วบนหลุดสองเจ็บหนึ่ง
บนหนึ่ง
บนเจ็บหนึ่งหลุดสองเจ็บหนึ่ง ดูให้แก้ก่อน
ไม่ป้อมบน
เอ้ามันจะหมดแล้วเนาะ อ๋อยังไม่ถึงเลย
บนบนชนะ
เรียบร้อยครับชนะไป 5-0 ครับวินนี้ ด้วยสกอร์ 10-0 ครับ จบคลิปครับ